สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องสีดอน้องเพชรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแต่งตัวนะคะ ของน้องเพชรนะคะ
โอ้ยเด้อ
ไอ้ตัวมาจริงๆฮะ
ปล่อย อ่าในกระดับวัฒนธรรมกับจับซีดอะไรเนี่ยของเกี่ยวกับจับซีเนี่ย
นะ
แต่ตอนแรกคือไปสักขยัง
ตัดกับตัดอีก
เอาพยังมาเรียกกัน เอาขยังค่ะก็ดีกับหุ่นก็เยอะหุ่นสิเราบอกขยัง เนาะ เราบอกขยังก็ไปวันโทษ
ทางนี้ไอ้ล็อกเลยกับมึงดู
เงียบจัง
อ๋อ
วันโทษโทษกะเหยื่อหุ่นเออ ว่าซักไอ้เราบุตรไอ้เราบุตรที่หาคันว่าซัก เราบุตรนะ
เอ้ย
เออคือว่าแบบนี้นะคือ ก็จะมุดก็ลากเลย ไอ้จังยึดอะไร เราไหม ไรฉันนะชัดเลยฮ่าฮ่า ใช่เลยฮ่าฮ่า วัดโทษโทษไอ้
แมงจีไอแมงจีไอ
วัดโทษโทษ ใจวันอุ้ยใจเลย
อ่ะแบบพูดก่อน
อ๋อ
ตั้งแต่คือ
แต่นั่นน่ะ
อันที่แค่ว่าพูดถึงแค่คือ
อ๋อ แต่เมื่อกี้มาคนผมสิ
อย่างนี้ลงกัน
เออนะคือจะบักขยัง มาคือเราขยังพวกคือ พวกฝ่ายพูดเลย
โอ้
อ๋อ
เออ
ได้อยู่ว่าเนาะ
อ๋อ
อยู่เอา
โอ้ ยังไม่ดีละสุดละ
สวยบ่ละ สวยบ่นาย พลอยสวยไหมคะ
อันนางเอกโบราณสอน ฮะอีโบราณสอนบ่
เอา
กินขนนกด้วย
เอา
เอ๊ะ
อันไม่อยากสิก็ไปเจ็ดไม่หนาว
ใจบน
บ่มาสินอน
ใส่สุดเลยอยากจะนอนอ่ะ
อืม
ไอ้บอกแว่นดิ
เอาเพชรจะชุดสวยไอ้สาร เนาะ
แม่นี่ก็บอกว่าในชุดนี้ ชุดนี้ ชุดหมอลำ
ชุดนี้เจ๊
ชุดงานบวช
ดูกล่อง
ตัดเอาอะ
เอา
ป้าอาจจะเป็นมาเจียงเนี่ย
เฮ้ยโบโบโบสวยสวยไอ้สาร
ชุดนี้เขาตัดมาเท่าไหร่นี่
ไม่บอก เขาบอกไม่ต้องถาม เขาบอกไม่ต้องถาม
ไอ้ว่าไอ้เรื่องว่าไอ้สาร
ขึ้นว่าการ
ขึ้นเลยบ่
มาขึ้นขี่ไปเลยเหรอเนาะ